สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาครับพี่น้องครับผมครับเก่ามาเชียร์จะขออ่าเปิดตัวนะครับผมครับปู่เลขล่างไม่ต้องกลับครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นมาแตะทางภาคตะวันออกนะครับผมเพิ่นโทรมาหาเก่ามาเชียร์ครับผมครับก็ดีใจครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะมาพาพี่น้องซี่กับเก่ามาเชียร์ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับผมเลขของปู่เป็นเลขล่างเด้อครับพี่น้องเลขล่างไม่ต้องกลับตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะครับเอาจังใดก็ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขน้ำกันครับเพิ่นมีนามว่าปู่อ๊อดเด้อครับผมปู่อ๊อดครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ครับเอาเปิดตัวประเดิมครับพี่น้องเนาะในงวดนี้ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับปู่ครับก็มาเชียร์กราบนมัสการครับ
ฮัลโหล อ่าอ่า
ก็มาเชียร์ก็เห็นว่าปู่มีเลขล่างแม่นๆครับผมครับ
อ่า
เป็นเป็นสิบเป็นหน่วยใช่ไหมปู่
ใช่ใช่
โอ้ครับผมเข้ามาตลอดเด้อครับผมปู่ก็ให้สูตรมาด้วย <laughs> ครับ
ไม่มีใครก็ให้สู่แบบนี้หรอกเราก็แบ่งปันไปอ่ะ
ครับผมโอ้ ครับกราบขอบพระคุณปู่
เพราะชีวิตในโลกนี้ไม่มีอะไรมากมายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายเอาอะไรไปได้อะใช่ป่ะ
ครับปู่
เอาไปแต่บุญกับบาปดีกับชั่วทั้งนั้นน่ะ
ครับ
แต่คนเราต้องมีสัจจะนะจำไว้นะ
สัจจะนี่คือ
สัจจะความจริงพูดพูดแต่ความจริงไม่โกหก
ครับผม ครับผม
เหมือนเราอ่ะมีใครโกหกเราก็ไม่ชอบใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็อย่าไปโกหกใครเขานั่นแหละเขาเรียกสัจจะ
ครับ
ถ้าคนไหนที่โกหกเราก็อย่าไปคบคบไม่ได้เข้าใจไหม
ครับปู่
ครั้งแรกถ้าเราเราจับไม่ได้แสดงว่าคนนี้เออคนนี้น่าเชื่อถือแต่ที่ไหนได้โกหกเรา
ครับ
ก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเชื่ออีกเลย
ไม่ต้องไปคบ
ไม่อย่างสมมติว่ายกตัวอย่างยืมเงินอย่างเงี้ย
ครับปู่
หรือว่ายืมเงินหมื่นหนึ่งโอเคเราให้ไปเออครั้งครั้งที่สองก็จะให้ตายใจว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์เขาก็เอามาให้ตรงเวลาใช่ไหม
ครับ
ครั้งที่สองยืมสองหมื่นเข้าใจไหม
ครับ
มาให้ตรงเวลาสองหมื่นตรงเวลานะ
ครับ
พอครั้งที่สามยืมห้าหมื่นเราก็คิดว่าเอ๊ะคนนี้เป็นคนตรงเวลาครั้งที่สามหายหายจ้อยเลยอ่ะ
ครับ
เราเราเราไว้ใจก็ได้สองครั้งครั้งที่สามเราก็ แต่แต่กรรมที่เขาทำกับเราไว้ห้าหมื่นนะเขาก็ไปตกอับ
ไม่ ครับ
ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เจริญ คนแบบนี้ไปหลอกลวงเขาหมด
ครับผม
แต่ถ้าเราเป็นคนดีอ่ะคนดีๆอ่ะก็จะ เขาจะเชื่อเชื่อใจกันจะให้เท่าไหร่ก็ได้ให้เป็นแสนก็ได้คนดีอ่ะมีสัจจะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ในตรงเวลานั่นแหละแล้วก็เอาเอาความดีก็มีสัจจะเนี่ยข้อหนึ่งแล้วศีลสัจจะ
ครับ
แค่นั้นเองนะคนเรามีสัจจะดูคนไม่ยากหรอกใช่ไหม
อืมครับปู่ ครับ
คนนะเออแล้วก็สอนลูกหลานให้เป็นคนดีอย่าทำชั่ว นะ
ครับ
ความชั่วทุกอย่างจะไปทำเข้าใจไหม
ครับปู่
นั่นแหละแค่นั้นเองอ่ะ บุญบารมีจะได้เกิดโชคลาภจะได้มีบุญกุศล
สาธุครับ
แล้วก็เวลาเวลาถูกหวยกันแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าพอถูกเสร็จแล้ววันนี้กูถูกหวยกูเลี้ยงเว้ยเป็นแอนไม่ใช่ถูกหวยต้องไปทำบุญที่วัด
ครับผม
วัดก่อนวัดไหนก็ได้
ครับ
ถวายสังฆทานถวายก็ถวายน้ำ ถวายกะถวายข้าวถวายกล้วย
ครับ
ทำไมถึงถวายกล้วยรู้ไหมกล้วยมันกินแล้วลื่นไหลไงเข้าใจไหม
โอ้ครับผม
ทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัด
ครับ
ข้าวก็มีหลายธนาชาวนาชาวไร่อ่ะ ข้าวเต็มถังไม่มีหมด
ครับปู่
ถวายน้ำก็น้ำก็ให้ชีวิต
ครับ
ถวายไข่ก็ไข่ก็มีปัญญา มีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเข้าใจไหม
อืมสาธุ ครับ ครับปู่
สี่อย่างแค่นั้นน่ะ
น้ำไข่กล้วยข้าว
อ้าวมีมีพูดอะไรต่อ
ครับเอา
น้ำไข่กล้วยข้าวข้าวก็ข้าว ข้าวโลสองโลก็ได้
ครับปู่
ข้าวสารนะแล้วเดี๋ยวเขาไปหุงกันเอง
อืม
ถวายถวายเป็นพิธี
ครับ
น้ำก็น้ำกี่แพ็คก็ได้ สี่ห้าแพ็ค
ครับผม
น้ำให้น้ำให้ชีวิต มีคนเคยบอกมีคนเคยบอกแบบนี้ไหมไม่มีเหรอ
สาธุ ไม่มีครับปู่
มันไม่รู้เรื่องศาสนาเลยนะ
ก็ก็ถวายใส่บาตรปกติครับผม
เป็นศาสนาพุทธศาสนาพุทธแท้ๆฮะ
ครับก็ใส่บาตรปกติใส่ข้าวใส่อาหาร
ปกติแล้วก็กรวดน้ำ
ครับผม
ยาทิโนยาตาโนใช่ไหมอีก
ครับ
นั่นละก็เป็นวิธีเจ้ากรรมนายเวรกับสัพเบสัตตาสดาโหตุ
ครับ
อเวลาสุขชีวิโนขอสัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญะบรังไมหังสัพเบภากีภวันตุเต
ครับ
ขอสัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด
อืม กรวดน้ำ
เดี๋ยวจดไว้ดิเดี๋ยวจดไว้
ก็พอดีอัดไว้ด้วยพร้อมปู่นี่ครับผม
อ่านไว้แล้วใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละเอาไปเอาไปสวดทำได้เลยนะ
ครับ
อ่ามีอะไรถามอีก
ก็มาที่แนวทางละปู่
ของชอบมันนะ
<laughs> ของชอบ
เอาหลักสิบหลักสิบเมื่อกี้มีมีสองกับหกแล้ว
เอฟซี หลักสิบล่าง
สองกับหก
สองกับหก
หลักหน่วยมีเจ็ด
เจ็ดตัวเดียวนะปู่
เจ็ดกับศูนย์น่ะ
เอาเจ็ดกับศูนย์
ที่ทำเมื่อกี้อ่ะใช่ไหม
ครับผม
อ่านั่นแหละ
กบคู่
แล้วก็จะจับก็ก็ หกเจ็ด
สอง หกเจ็ด
สองเจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ด
หกสอง
หกสอง
เพราะว่าสองมันมีชนกันใช่ไหมล่ะ
ครับผม
อ่า
ศูนย์นี่แหละปู่
มี มีแค่นั้นนะจะเอาอะไรกันนั่นแหละแล้วก็
ศูนย์เอาไหมปู่
ถ้าถ้าไม่มาศูนย์ก็ศูนย์เจ็ด
โอ้ศูนย์เจ็ดด้วย
ดักไว้
ครับ
ศูนย์ไม่หลักสิบก็มี
ครับ
แค่นี้เข้าทุกงวดถ้าถ้าจะวิ่งก็ เลขวิ่งไม่เคยพลาด
วิ่งล่าง
วิ่งก็วิ่งเจ็ด
วิ่งล่างเจ็ดครับ
ใช่ เจ็ดใช่มา
วิ่งล่างเจ็ด
ก็ลูกลูกศิษย์ทหารเขา เขามีสองตัวมีศูนย์กับเจ็ดนะเขาจะวิ่งไล่ก็บอกเขาชอบเจ็ดเขาก็วิ่งแบบนี้เขามีตังค์
ครับ
เขาวิ่งแล้วก็เขาก็ซื้อช็อกโกแลตมาถวายปู่เพราะปู่ชอบกินช็อกโกแลต
โอ้ปู่ครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้โชคได้ลาภนะปู่แล้วจัดให้
โยมกินก็ด้วยจะได้สมองดี
ใช่ไหมปู่
ใช่
โอ้
กินช็อกโกแลตก็สมองดีทั้งนั้นน่ะไม่
สาธุปู่
แต่คนโง่ไปไปกินเหล้ากินเบียร์สูบบุหรี่กันโง่หรือฉลาดอ่ะ
อืมโง่
โง่ไหมล่ะ
ครับแต่
ทำลายสุขภาพตัวเองอ่ะโง่หรือฉลาด
แต่แต่เขาชอบพูดว่ากินเหล้าแล้วมันคิดอะไรออก <laughs> ก็มี
โอ้กินเหล้าแล้วบ้าเข้าใจไหม
ครับปู่
สติไม่ดีดูดิเวลาเวลาคนดีๆจะยืนจะไปฉี่ก็ไปห้องน้ำใช่ไหม
ครับ ครับ
เวลากินเหล้าปุ๊บมันมันแอนตรงไหนก็ได้อ่ะ
อ่าครับ
ไม่อายอ่ะใช่ไหม
ไม่อายใช่ใช่มันจะกล้าขึ้นคน
เออ เสียเสียสติไหมล่ะ
ครับ
แล้วกินเหล้าแล้วประสาทดีได้ไงโถ่ โถ่
<laughs> ครับ
เอาต่อไปต่อไปสามตัวบน
เอา ปู่เดี๋ยวปู่ปู่สี่ตัวนี้ปู่ชอบตัวไหนครับผม
ชอบเจ็ดไง
ชอบสองเจ็ดนี่แหละปู่
สองเจ็ดหกเจ็ด
สองเจ็ดหกเจ็ด
หกเจ็ดสองหก อย่างเงี้ย
ครับ
มันมาอยู่แล้วแค่นี้ก็เล่นไปแล้วกัน
ครับปู่ แล้วก็มาที่ สามตัวบน
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโยมมานะทำถวายสังฆทาน รอก่อน
ครับปู่
เดี๋ยวโยมเข้ามานะเดี๋ยวก็โทรใหม่นะ
อ๋อเอาเอาไว้ทีหลังก็ได้นะปู่เนาะสามตัวบน
ได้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 
ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนเอากราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม
ได้ได้
สาธุกราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม ปู่อ๊อดครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นให้เลขล่างมาก่อนนะครับผมพอดีเลขบนเพิ่นติดอัน รับญาติโยมอยู่ครับผม หลักสิบล่าง ครับพี่น้องเนาะปู่ก็สอนสูตรโอ้ครับผมถูกเพิ่นหลายครับแต่ว่ากับมาชนกันที่หลักสิบล่างสองกับหก หลักหน่วยล่างเจ็ดกับศูนย์วิ่งล่างเจ็ดครับผมวิ่งล่างเจ็ด ตัวประกบมีหกเจ็ดสองเจ็ด หกสองศูนย์เจ็ดครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ หกเจ็ดสองเจ็ดหก สองศูนย์เจ็ดครับผมนี่เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเลขปู่อ๊อดครับผมเปิดตัวเลขล่างวิ่งล่างเจ็ดครับพี่น้องเนาะ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันสิบหกมีนาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ